บรรยากาศทุ่งนาเบิ่งโลดพุ่นน่ะ เบิ่งโลดลมปลิวสโวสวัยไปหมดเลย บรรยากาศนี่ต้นยางนาค่ะ พามาเบิ่งข้าวเด้อค่ะพี่น้อง ข้าวนาฉันเนี่ยทำไมเป็นอย่างนี้ เหลืองอร่ามเลย ข้าวเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะฮวงข้าวก็ใหญ่พร้อม พุ่นน่ะพุ่นน่ะ บรรยากาศ ข้าวข้อยก็เหลืองงามแล้วจ้า ทั้งล้มทั้งบ่ล้ม ข้าวก็งามคัก อันนี้ดอนนี้มันล้มนะคะ งามคักค่ะ ข้าวจนล้มหมดพุ่นน่ะ ล้มหมดแล้วข้าว ข้าวล้มข้าวล้ม ข้าวค่ะดูเลย นี่ข้าวมัดก้าค่ะ ข้าวมัดก้า ข้าวมัดก้าโอ้ข้าวมัดก้าก็งาม อันนี้ข้าวหน้าโนนค่ะ ข้าวนาโนนค่ะ สวยค่ะ